สวัสดีครับคุณลูกค้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือสองครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายฝ่ายขาย ทางบริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้ครับคุณลูกค้าผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันคันนี้เป็น Corolla Cross ครับ Hybrid Premium Safety นะฮะต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับท็อปสุดตารางราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ สามแสน บาทสีบรอนซ์สีเทานะตัวนี้นะครับสวยมากๆนะครับไมล์แค่ หกหมื่น กิโลครับคุณลูกค้ารถสวยพร้อมใช้งานนะครับผมมีรถดีรถเด็ดเอามาให้คุณผู้ชมได้รับชมอยู่แล้วครับทุกวันนะฮะใครที่ติดตามผมอยู่แล้วจะรู้นะครับว่าผมรีวิวคลิปนะฮะแบบละเอียดแล้วก็รีวิวแบบเรียวๆไม่มีตัดต่อยกเว้นตอนเปิดฝากระโปรงหน้าแต่ถ้าใครเพิ่งเข้ามานะครับขอแนะนำตัวก่อนผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ครับมีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับซื้อกับคนที่ดูรถเป็นคุณลูกค้าจะใช้งานรถได้อีกเป็นสิบปีเช่นเดียวกันกับคันนี้ครับคุณลูกค้าเป็นตัว Corolla Cross ครับตัว Hybrid Premium Safety ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดตารางนะฮะมีซันรูฟมาให้แล้วครับคุณลูกค้าวันนี้จะมารีวิวเต็มรีวิวละเอียดลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยากได้รถไว้ใช้งานสักคันนะครับคุณลูกค้าครับคันนี้เข้ามาแล้วนะฮะทันปีใหม่แน่นอนครับถ้าซื้อตอนนี้นะครับซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็นนะครับผมย้ำอยู่เสมอนะฮะที่อยากได้รถอยากไว้ใช้งานสักคันนะครับคุณลูกค้ารีบติดต่อมาเลยนะครับเซลล์ที่นี่มีสี่สิบท่านแย่งกันขายรถครับและลูกค้าหลายท่านแย่งกันซื้อแน่นอนครับคันนี้ไมล์น้อยสุดที่เพิ่งเข้ามาบริษัทเพชรยนต์คอร์สเข้ามาห้าคันนะที่เหลือไมล์แสนมีคอร์สพรีเมียมมาสามคันมีคอร์สตัวท็อปเนี่ยมาทั้งหมดสามคันคันนี้ไมล์หกหมื่นที่เหลือไมล์แสนนะครับคุณลูกค้าครับราคาคันนี้เปิดขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะและที่สำคัญครับคุณลูกค้าคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มดอกเบี้ย สามจุดแปดเก้า เจ็ด ปีนะผ่อนอยู่เพียงนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับคุณลูกค้านะครับได้เป็นตัวท็อปมี Adaptive Cruise Control โครงสร้างนะฮะได้เป็น ที เอ็น จี เอ Toyota Safety Sense คันนี้มีให้ครบกล้องรอบคันมีมาให้วันนี้มาลงรายละเอียดตัวนี้เผื่อที่พี่ๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดอยากได้รถคันนี้ไปใช้งานนะครับเข้ามาดูตัวรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะจองรถไว้นะครับมาดูรถมาทดลองขับชอบจะจัดไฟแนนซ์ไม่ชอบผมคืนมัดจำให้นะครับหรือใครซื้อสดก็รับรถกลับบ้านได้เลยมาดูรายละเอียดตัวถังรถเหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงหน้า layer ต่างๆครับของเขาออกแบบได้ดีมากๆครับไม่มีในเรื่องของบุบและลักยิ้มเลยแล้วก็ arm โลโก้ครับตัวนี้จะเป็นเรดาร์นะด้านหน้าครับโลโก้โตโยต้าชัดเจนครับรวมถึงนะฮะตัวนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้แล้วรอบคันไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ไฟหน้าเป็น projector lens ครับนะฮะสวยๆเลยนะครับมีในเรื่องของไฟ Daytime Running Light นะฮะสวยมากคุณลูกค้าครับโลโก้ Corolla Cross ยังติดอยู่จุดเชื่อมต่อกิ๊บไม่เคยถอดครับคุณลูกค้าคันนี้นะฮะไม่มีอ้าโป่งซุ้มล้อไม่มีริ้วรอยเลยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะ เพิ่งเข้ามาล้อแม็กนะครับได้เป็น two-tone ปัดเงาครับคุณลูกค้าตัวนี้จะได้เป็นในเรื่องของยางดันลอปมาให้แล้วด้วย ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ครับคุณลูกค้าครับใช้งานได้อีกยาวๆนะ ตัวนี้ไมล์แค่ หกหมื่น กิโลได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับยางปี ยี่สิบสี่ นะฮะพร้อมใช้งานขนาดนี้นะครับใครได้ก่อนนะฮะถือว่าคุ้มค่ามาก กระจกด้านหน้าครับเป็นโลโก้โตโยต้าชัดเจนเนี่ยคือไม่เคยแตกนะฮะและที่สำคัญภาษีเดี๋ยวผมต่อให้ใหม่นะอ่าเนี่ยต่อไปแล้วนะ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ หกสิบเก้า เลยนะนะครับรวมถึงครับบนหลังคาครับได้ซันรูฟมี rack หลังคาให้ ตัวนี้เป็นหลังคาแก้วซันรูฟเปิดได้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวกระจกพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาโอ้โหความปลอดภัยสูงมากนะ ตัวนี้มีในเรื่องของ Blind Spot Monitor ครับโลโก้โตโยต้าครับตรงประตูนะครับตรงกระจกนะครับภายในครับออกแบบเป็นโทนสีดำนะ ไม่ใช่สีแดงนะ ไม่ใช่สีแดงสลับดำนี่คือตัวท็อปนะภายในดำนะครับและที่สำคัญครับคุณลูกค้ากุญแจได้ สอง ดอกแบบนี้ ตัวท็อปภายในดำรถสวยนะ ปกติแล้วตัวท็อปมันจะมีภายในดำกับแดงเนาะแต่คันนี้ได้สีดำนะครับได้สีดำพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control ที่เป็น Adaptive มีให้ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นครับแล้วก็สลูปเปิดได้แบบนี้เห็นไหมฮะนะฮะแล้วก็เบาะหนังฝั่งนี้ตึงๆตึงๆแต่เบาะฝั่งคนขับขอชงหน่อยนะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกผิวเรียบครับมีกล้องสามร้อยอ๋อขออภัยมีกล้องบันทึกหน้ามาให้แล้วนะฮะแล้วก็โครงสร้างครับแกะให้ดูเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบนี่คือรถเดิมครับตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับซื้อคืนเต็มจำนวนครับเต็มจำนวนครับคุณลูกค้าและที่สำคัญนะครับซื้อรถมือสองทั้งทีเนาะซื้อกับคนที่ดูรถเป็นนะครับคุณลูกค้าจะใช้งานรถได้อีกเป็นสิบปีคุณลูกค้าเห็นโลโก้โตโยต้าตรงกระจกตรงนี้ไหมนี่คือความเดิมนะครับนี่คือความเดิม ไม่เคยเอารถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาขายแน่นอน หัวเข่าไม่มีชนนะครับ และที่สำคัญนะฮะให้แกะให้ดู เม็ดองเม็ดอาร์คยังสวยอยู่ครบนะครับ ไม่มีทางครับว่าที่จะ รถชนมานะสำหรับคันนี้นะครับ รถสวยมากนะครับ ซื้อรถมือสองนะฮะต้องดูให้เป็นนะครับ ถ้าดูไม่เป็นระวังจะโดนหลอก ซื้อมือสองซื้อที่ไหนก็ได้นะครับผมซื้อใกล้บ้านก็ได้ถ้าเจอรถสวยกว่าของผมนะ ซื้อได้นะผมไม่ผมไม่ว่าอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อแล้วไม่มีการรับประกันหลังการขายให้ ผมแนะนำว่าอย่าดีกว่านะครับ อย่าดีกว่าที่ที่มีการรับประกันเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ นี่คืออ่าคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับ ในย่านแถวนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศรีนครินทร์ก็อาจจะใหญ่กว่าด้วย ฝาท้ายได้เปิดไฟฟ้ามาให้แบบนี้นะครับ เปิดง่ายๆนะครับ คุณลูกค้าครับ รถคันนี้สวยจริงๆนะครับ ตอบโจทย์มากนะครับ หัวน็อตทุกจุดนะฮะไม่มีร่องรอยเห็นไหมถูกคันไขนะครับ นี่คือตัวท็อปสุดตาราง Corolla Cross นะครับ ได้คอร์สคันนี้ไปใช้งานนะครับ ผมยังอยากได้เลยนะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่หมื่นสามเท่านั้นเองนะ เฉพาะเดือนนี้สิ้นปีนี้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ได้แค่ตอนนี้เท่านั้นนะฮะ จุดเชื่อมต่อด้านหลังกิฟต่างๆ ไม่เคยถอดเห็นไหมนะครับ บนหลังคาตัวรับสัญญาณชีพฉลาม shark fin มีให้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของโลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้ครับ คุณลูกค้าครับ อยากได้รถมือสองนะครับ ดูไว้จองไว้มาดูรถมาทดลองขับไม่ชอบคืนมัดจำอันนี้แฟร์ๆเลยนะครับแฟร์ๆถ้าพี่ไม่จองก็เดี๋ยวเสร็จคนอื่นก่อนนะครับถ้าเป็นคนอื่นจองเข้ามาก่อนเขาจะได้คิวแรกก่อนนะครับนี่เห็นไหมฮะแผงปรับรถกระจกออโต้สี่บานมีมาให้แล้วนะครับมีในเรื่องของพวงมาลัยหุ้มหนัง อันนี้เดี๋ยวขอไปชงให้นะครับเดี๋ยวขอไปชงให้แล้วก็ปุ่ม multifunction ครับเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงครับแล้วก็มี Adaptive Cruise Control นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะฮะเลขไมล์หกหมื่นกิโล เห็นไหม เวลาเรเดอร์อ่าคำว่า ready ติดแสดงว่าเครื่องยนต์ทำงานครับ คุณดูเลขไมล์คุณลูกค้าครับหกหมื่นแปดพันโลเท่านั้นนะฮะหกหมื่นแปดพันโล หน้าจอ touch screen มีให้แบบนี้นะครับ มีปุ่มเชื่อมต่อ ปุ่มฟังก์ชันตรงนี้เวลาเพิ่มเสียงลดเสียงครับคุณลูกค้า มันจะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงในนี้ได้เลยนะ โดยไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนนะครับ ไม่ต้องไปแตะตรงนี้ได้เลย อันนี้ยังสามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้อีกนะ Air Auto ครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวามีมาให้นะฮะ ด้านล่างก็ที่เก็บของนะครับ แล้วก็มี อี วี Mode Drive Mode ระบบกันลื่นไถลครับต่างๆ มีให้ครบ ที่วางแก้ว สอง ช่อง กุญแจ สอง ดอก กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติครับ พร้อมกับซันรูฟเปิดปิดได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่ เปิดปิดง่ายๆครับ นะฮะ ใครที่ชอบนะ มองดูดาวตอนกลางคืน อันนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยนะครับ ปิดง่ายๆ มือสัมผัสนะครับ และที่สำคัญคุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าได้คันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่นแปดพัน กิโล ถ้าคุณลูกค้าโทรมาตอนนี้นะฮะ คุณลูกค้าจะได้รถใช้งานก่อนปีใหม่ทันทีเลยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ ผมเบรกเท้าที่อันนี้เบรกมือนะครับ อันนี้เบรกที่เท้าดูแป้นเบรกนะครับ โอ้โห อย่างสวยนะครับ มีแผงปรับรถกระจก ปรับไฟออโต้ โอ้โห สวยมากนะครับ คุณลูกค้าได้คันนี้ไปยังไงก็ตอบโจทย์นะครับ ใครสนใจนะฮะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงนะฮะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทตลอดระยะเวลา เจ็ด ปี หรือ แปดสิบสี่ งวด คุณลูกค้าครับ ได้รถมือสองไว้ใช้งาน ซื้อเพชรยนต์นะครับ พร้อมกับเซลล์ที่ดูรถเป็น คุณลูกค้าใช้งานรถได้อีกเป็น สิบ ปี ไม่มีโดนหลอก ไม่มีย้อมแมวครับ รถทุกคันนะฮะ เราคัดเกรด มีจัดซื้อ ทีมจัดซื้อเราซื้อมาให้นะฮะ ก็คือสวยๆทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดรถชนมาไม่รับเข้า จมน้ำมาไม่รับเข้าแน่นอนครับ เปิดเข้ามาในห้องเครื่องครับ เครื่องยนต์ดูสวย เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆครับคุณลูกค้า เช่นเดียวกันกับตัวหัวน็อตนะฮะ น้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลนะครับ สนิมไม่มีขึ้นนะครับ นี่เครื่องเดิมนะ ไม่มีสั่นเลยนะฮะ ใช้มอเตอร์ทำงานอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ห้องเครื่องไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วไหลหัวน็อตทุกจุด ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเคมีภัณฑ์ต่างๆ ไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะครับ และที่สำคัญหัวน็อตคุณดูคุณลูกค้าครับนี่คือรถเดิมนะครับ ความเดิมของเขาป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบเลย แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็ค ซี ซี เอ ให้ ถ้า ซี ซี เอ ไม่ถึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ แต่ถ้าถึงเดี๋ยวรับประกันให้ทั้งหมด สาม เดือนครับคุณลูกค้านะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆ หัวน็อตทุกจุดทั้งบนและล่างครับ ไม่มีรอยขันไข แก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมา ไฟหน้าแท้เดิมจะต้องเป็นของไทยโคอิโตะแบบนี้นะครับ และที่สำคัญนะฮะ คานบนหม้อน้ำนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวนะครับไฟโคอิโตะชัดเจนนะครับ ชัดเจนแบบนี้นะฮะโลโก้โตโยต้าเห็นไหมครับ นี่คือความเดิมของเขานะฮะไม่เคยเปลี่ยนมาแน่นอนครับ รถไม่เคยทำสีรถสวยมากสีเดิมเลยนะครับ เรียกได้ว่าสีเดิมคันนี้นะครับ ต้องบอกว่านะครับ ตัวนี้ชงแค่เบาะเท่านั้นเองนะฮะไม่มีรอยบุบมีด้านข้างนิดหนึ่งตรงประตูนะครับ ผมเห็นอยู่เมื่อกี้นะครับ ตรงประตูนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับคันนี้นะครับเปิดขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตั้งขายนะนะฮะเรทผ่อนอยู่ที่ หมื่นสามพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน นะครับ ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แค่หกหมื่น คุณลูกค้าครับ หารถไว้ใช้งานปีใหม่ซื้อกับเซลล์ที่ดูรถเป็นคุณลูกค้าใช้งานรถได้อีกเป็น สิบ ปี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองนะต้องดูดีๆนะครับ ซื้อแถวบ้านได้ไหม ถ้าเจอรถสวยกว่า ซื้อได้ ถ้ามีการรับประกันผมไม่ว่า แต่ถ้าไปซื้อเต็นท์ที่ไม่มีการรับประกันใดๆเลย อันนี้ผมซีเรียสนะครับ ให้มาดูที่เพชรยนต์ก่อนนะฮะสุดลูกหูลูกตา มีรถให้เลือก สี่ร้อย กว่าคันนะครับ สนใจรีบเข้ามานะครับ มาเจอกันนะครับ แล้วทดลองขับ ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวผมคืนมัดจำให้นะครับ ใครที่สนใจรีบติดต่อหาผมนะฮะหยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า สามารถโทรมาได้เลยนะครับ เบอร์ด้านล่างนี้นะครับผมหรือ add ไลน์ก็ได้นะนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ